โอเค เรามาต่อในการเล่นของRoblox Find the Marker เราที่ เราเมื่อคลิปเมื่อเช้านี้เราติดค้าง ไม่ใช่เมื่อเช้าเลยเมื่อกลางวัน เราติดค้างไว้ตรงโรงงาน โอเค เราก็จะไปลงโรงงานก่อน ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้หาจะมาเก็บตกทีหลัง โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อเช้าเมื่อกลางวัน โอเค โอเค เพื่อมาเอาตัวนี้ lava jump marker ประตูตรงนี้ให้ไปหยิบกุญแจมา กุญแจอยู่ทางนี้ โทเลต โทเลต <laughs> อิสเอกบนี่ เฮ้เฮ้ นาวรู้นายไม่มี marker หรอก ตรงนี้ ต้องจำไหมก่อน เหมือนจะไม่ต้องจำนะ นี่ marker อีกอันหนึ่ง permanent marker หรือต้องจำ นี่ประตูเปิดแล้ว เราก็มาเอาตรงนี้ได้ นี่ box marker ส่วนนี้น่าจะเป็นผู้สร้าง ข้างล่างนี้ ว้าวมืดมาก นี่มี marker อันหนึ่ง ปึ๊บเข้าไปในนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่ง เป็น marker นี่อยู่นี้ เป็น lot marker อ้าวกลับไปที่เดิมไม่ได้ด้วย ไป เราจะไปออกสู่อวกาศกันดีกว่า ปึ๊บมาอวกาศแล้ว ตรงนี้ก็จะมี marker อีกอันหนึ่ง rocket marker แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่ง อยู่ตรงนี้ เป็น oil marker แล้วก็ นี่ Martian marker แล้วก็เข้าไปในนี้ โอเค เสียบกุญแจไว้ก่อนเลย โอเค ให้เราไปเอา marker ตรงนี้ก่อน ดึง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 โอเค marker เอามา สตาร์เกอร์ ใส่โค้ดตามนี้เลย สีแดงก่อน แดงเท่ากับกดที่5orange เท่ากับ เอาเล่นนี่จำไม่ได้ น่าจะนี้มั้ง เดี๋ยวนะขอมั่วก่อน2 yellow คือ2 yellow คือ2ส่วน green คือ10ส่วนสีฟ้าคืออันที่7อันที่7 pink คืออันที่ purple คืออันที่1ไม่ใช่ pink โอเค ใส่แล้ว เรียบร้อย Supernova Marker Supernova Marker นี่อยู่ระดับไหน Supernova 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 โอ้อยู่ระดับที่ยากที่สุด นี่เลยลงตามลูกศรนี้ไปแต่ให้ชิดนี้ ปุ๊บนี่ แล้วก็จะมา ปุ๊บ Space Marker ตรงนี้ก็ไปได้นะเป็นดวงจันทร์แล้วตรงนี้ก็มาได้ นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี้แต่เราจะไปที่ดวงจันทร์ก่อน ปุ๊บ ก็จะเป็น Cheese Marker เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น ปุ๊บ Among Us Sus Marker โอเคออกมา แล้วก็มานี่เลยสุดยอดจริงๆโอเคเรากลับมาที่อวกาศแล้วเราเข้าอย่างนี้ปุ๊บมาเราก็จะไปที่ Space อวกาศตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาวงกต มี marker มี marker อยู่3อันตรงที่เมื่อกี้ ซึ่งหาโคตรยากบอกเลยไปหากันเองกันแล้วกันนะ มีอยู่3อันนั่นแหละในตรงนั้น ผมมองไม่เห็นผมหาไม่สามารถหาได้ โอเค คือ ในนั้นก็ถือว่าสำรวจหมดแล้ว ปึ๊บจะเป็น B marker K อยู่ตรงนี้ นี่ K เป็น lavender marker นี่ skinny marker โอเคในพื้นที่นี้ นี่จำคำนี้ไว้ด้วย invert นี่อันนี้คือ wood marker โอ้ยโอ้ยมันแหลกเลยเนี่ย ในบ้านนี่อีก ตรงนี้เหมือนจะมีซ่อนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะไม่มีนี่อ๋อนี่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  blue marker ตรงนี้มานี้ ก็จะลอยฟ้า และเราก็ไม่ได้ ได้แล้ว แล้วก็เดินมาสุดเลย มันก็จะไปอีกที่หนึ่ง นี่ โอเค balloon marker โอเค นี่อีก บนหลังคา โอเค คือ super marker บอกให้จำก็คือ pay to view card พิมพ์ไปคำว่า pay to view card to view เอ๊ะ pay to y หรือ pay to view card สักอย่างเลยโอเค ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้หนึ่งปุ๊บ view marker โอเค มันก็ยังเหลืออีกแหละ มา เอาให้หมดแล้วกัน นี่ มาตรงนี้ก็จะเป็น fire marker fire marker ตรงนี้ให้กระโดด ปุ๊บ แต่มีตรงข้างล่างนี่อีก ปุ๊บ brick marker โอเค เดี๋ยวอันนี้ไว้คลิปหน้าเนี่ย คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า see you.